บเธอเพราะความฝัน
CTOA Super Shield
ปลอบโยนกัน วันที่เสียใจ
เมจิกฟาร์ม
รวมยินดี วันที่ยิ้มได้
ช่วยด้วย
ไอติมใครทำอะไรลูกอ่ะ บอกมาบอกพ่อเดี๋ยวนี้
ช่วย
ลูกพูดดังๆสิลูก
โอ๊ย
เป็นอะไร
เหยียบมือ
ลุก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  เป็นไรเนี่ย
โอ๊ย
เข้าลูกเข้าลูก
หนูไปออกกำลังกายมาค่ะ
โธ่ลูกหน้าซีดเลยอะ หมดแรงใช่ไหม กินอะไรหน่อยไหม
ไม่ค่ะ
ช็อกโกแลตเค้กยังอยู่นะลูก
ไม่ค่ะ หนูเพิ่งไปรีดเอาความ ไม่ผอมออกไปแล้วพ่อยังจะมายัดเอาความ ไม่ผอมมาใส่หนูอีก
อ๋อ อ้วน
ไม่ผอมค่ะ
หนูไม่ได้ หนูไม่ได้ไม่ผอมรูปร่างหนูกำลังดีเลยอะ
พอดีที่ไหนกันคะ หนูใส่เสื้อตัวเก่าไม่ได้แล้วนะ
ตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้หนูใส่ตอนอายุ10 ขวบ
ก็นั่นไงคะหนูใส่ไม่ได้แล้วอะ
ก็เวลามันผ่านไป หนูก็ต้องตัวใหญ่ขึ้น
ตัวใหญ่ขึ้น โอ้โห
อะไรนะ จะเชิญพี่กลับไปเป็นดีเจจัดรายการเหรอ โอ้ ยินดีจ้า ฮะ อะไรนะ พี่ขอนไม่ว่าง จะให้พี่ไปจัดรายการแทน1 วันเหรอ เออ เออความจริงก็อยากจะไปช่วยอะนะ แต่ช่วงเนี้ยร้านพี่วุ่นวายมาก ยุ่ง เอ๊ะ ยุ่งยุ่งอ่ะ อืม ใครว่าพี่ไม่มีประเด็นจะพูด มีเยอะแยะเลย แต่คราวนี้ไม่ไปนะ อืม
พี่สาม คอมฝนเสียอีกแล้วอะค่ะ ช่วยดูให้หน่อยสิคะ
มาฉันเอง
ซ่อมเป็นเหรอคะ
ไม่เป็นอ่ะ แต่ดูเป็น
อ้าว ได้ไหมคะพี่สาม
เอ้ยคือตอนนี้ พี่กำลังยุ่งๆอะครับ เอาไว้ตอนเย็นได้ไหมครับ
งั้นให้ฝนแวะไปหาที่ห้องไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันนะครับ พ่อแม่ไม่อยู่ด้วยจะได้สะดวกหน่อย
อู้
เป็นอะไรเหรอคะ
ฮะเปล่าจ้ะ
งั้นเย็นนี้ฝนไปหานะคะ
แล้วเจอกันครับ
ค่ะ
ฮัลโหล พี่นิดาเองนะ เรื่องที่จะให้พี่ไปช่วยจัดรายการแทนอ่ะก็พี่พอจะเจียดเวลาได้ อ้าวมี topic แล้วสิพี่จะพูดเรื่องความสัมพันธ์ของวัยรุ่นยุคหลังสมัยใหม่ อุ้ยประเด็นนี้อินมาก ไม่ ไม่ต้องขอบคุณยินดีจ้า นะ <coughs> ความสัมพันธ์ของวัยรุ่นยุคหลังสมัยใหม่ หนุ่มสาวมักจะแอบหาโอกาสไปพบกันโดยที่พ่อแม่ไม่อยู่ลำพังกัน2 ต่อ 2เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามตอนต่อไป คุณนิดารายงานสวัสดีค่ะ
อืมหอม กลมกล่อม อ้าว ไหนบอกไม่ใช่เด็กๆที่ชอบเล่นเกมแล้วไงครับ
แหมก็แค่เล่นค่าเวลารอพี่สามซ่อมคอมไงคะ
เอ๊ะแต่นี่ไม่เห็นเสียอะไรเลยนี่ครับ
หรอคะ
เนี่ยครับไม่เสียเลย
อุ้ย นี่ไงคะเสียแล้ว ช่วยซ่อมให้หน่อยนะคะ
เอ้า
พี่สามคะ พี่สามมีเกมผ่าตัดไหมคะ ฝนเคยเห็นเพื่อนเล่น เลยอยากลองบ้าง ดูประเทืองปัญญาดี
พี่ว่าอ่านหนังสือไม่ดีกว่าเหรอครับ ติดเกมไม่ดีนะ
แต่ก็ยังดีกว่าติดยานะคะ
อืมนี่ครับ
มีจริงด้วยอ่ะ
ทีเด็ด ได้แล้วค่ะ จะรับอะไรบอกได้เลยนะคะ
รู้สึกยังไงคะที่ผู้หญิงสมัยนี้เข้าไปอยู่ในห้องกับผู้ชาย2 ต่อ 2
ก็ไม่ดีไม่เหมาะไม่ควรไม่งามค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามีน้องผู้หญิงชื่ออักษรย่อฝอฝาเข้าไปอยู่ในห้องกับน้องผู้ชายชื่ออักษรย่อสอเสือ2 ต่อ 2ล่ะคะ
ฮะว่าไงนะคะ
อ๋อ หมายถึงฝนเอาคอมไปให้สามซ่อมที่ห้องใช่ไหมครับ
เหรอคะ แหมหนุ่มสาวอยู่ด้วยกันในห้อง2 ต่อ 2แถมพ่อแม่ก็ไม่อยู่ด้วยใครไม่รู้ก็ต้องคิดว่าเป็นแฟนกันนะคะ
พี่นิดาคิดมากไปหรือเปล่าครับ ทีฟ้าเขายังไม่คิดอะไรเลย เอา
เดี๋ยวฟ้าไปตามฝนก่อนนะคะ
นี่คุณไม่เชื่อเรื่องที่คุณนิดาพูดใช่ไหม
ไม่เชื่อหรอกค่ะแต่ฟ้ากลัวว่าคนอื่นจะมองฝนไม่ดีต่างหาก
เดี๋ยวคุณ ตั้งสติก่อน
อ่ะไม่ไปก็ได้
เอาคุณ เหลี่ยมเยอะจริงๆ
โอ้ ความสัมพันธ์แนวพ่อแง่แม่งอนของวัยรุ่นยุคนี้น่าสนใจไม่แพ้กัน ยิงปืนนัดเดียวอาจจะได้นกหลายตัวก็ได้โปรดติดตามตอนต่อไปคุณนิดารายงานสวัสดีค่ะ
ถึงแม้ว่าฝันของเราจะอยู่แสนไกล